ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนโบ My name Yoshi วันนี้คุณได้ชม คุณไม่ใช่ชมเด็กกำลังชมเออกูทุยรั่วแต่เช้าเลยกู คุณกำลังชม <laughs> ลืมชื่อ Pokemon ภาค Yellow เออจำได้แล้วปวดหัว นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเนโกะจังนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ใน telephone หรือ iPod หรือ Skype เด็ดขาดนะครับ เขาตามหลังผมอยู่นะฮะ คนนี้นะครับ หรือถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ ผมกด Enter แล้วก็ดูชื่อ Pokemon ได้นะครับ แล้วคุณสังเกตชื่อปิกาจูตัวท้ายสุดนะครับ เนโกะจังนะฮะ <laughs> เขามาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับ แต่เขาแปลงร่างเป็นปิกาจูนะฮะ เพื่อมาตามป้าป๋ากลัวว่าป้าป๋าจะแอบไปมีกิ๊กนะครับ แย่จัง <laughs> โอเคนะ เราก็จะพาเนโกะไปเก็บเวลกันนะฮะ ไปทำ dungeon นะฮะ ไป dungeon <laughs> หาคนตี้ไม่ได้เลยประเด็น ไม่ใช่เกมออนไลน์ โอ้ย ยำยำโอ้ เราเจอพิงเกล หรือห้าบ้านผมเขาเรียกว่า Angry Bird <laughs> ง่ายๆ สั้นๆ มันคือ Angry Bird หรือชื่อ Pokemon พิงเกล แต่กูเรียก Angry Bird ผิดปะล่ะ นะฮะ เลเวลแปดเจอเลเวลเก้าปะโถ คิดจะใช้ Sand Attack เหรอ ไม่มีทางอ่ะ ข้าไม่สงสารเจ้าหรอก ตกแม่งตีกู ข้อความ Facebook เข้านะครับ แย่จัง อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ลูกโพสอะไรมา แป๊บหนึ่งนะ อ่ะดูดูดู อะไรของมึง จะไปปั่นจักรยานแล้ว ครับ ครับ เนี่ยลูกลูกลูกปั่นจักรยานลูกอยู่กับป้าป๋าอยู่เนี่ยอยู่ในเกมเนี่ย ไม่ไปไหนหรอก นะฮะตรงนี้เลย ซึ่งเราจะไปยิมแรกนะหรือที่เขาเรียกว่าไอศูนย์บัญชาการยิมนะฮะ บ้านผมเขาเรียกอย่างนี้นะฮะ บ้านคุณเรียกไงก็ช่างแต่ผมเรียกว่ายิมบัญชาการ ผมผิดเปล่าเวลาคุณคุณเรียกฝรั่งมันฝรั่งแต่ผมจะเรียกฝรั่งมันอะผมผิดไหมล่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกสาวตอบมา แองกี้เบิร์ดเลเวลสิบแล้ว แป๊บหนึ่ง อะไรนักหนาเนี่ย หาอะไรกินยัง ยัง เคสเกม อยู่ แบ้แบ้อ้าวเฮ้ย พิมพ์คอมเมนต์ในกดแม่งสไปคอมเมนต์หนึ่ง แบ้แบ้นะฮะ อ่ะเล่นเกมกันต่อเลย นะฮะซึ่งผมได้โหลดเกม Pokemon แล้วก็เกม Harvest Moon นะครับผมอาจจะ cast ในเร็วๆนี้นะฮะ Harvest Moon นะครับ โอเคหุ้ยเจอหนอนนะชิเมโจได คิดว่าจะสู้กับแองกี้เบิร์ดของข้าได้หรือไม่มีทางอ่ะ ลูกสาวมาแล้วลูกสาวมาแล้ว อ่าละลูกสาวเขาอาจจะกลับมาเป็นคนอีกเหมือนเดิมนะครับ ฮ่าเฮ้ยกูจะจับ Pokemon ไอชิบหายลืมอ้ายไอเหี้ยกูฆ่ามัน <laughs> ซึ่งไอยิมแรกเนี่ยเราต้องจับตัวอะไรเป็นธาตุพืชนะครับเพราะว่ายิมแรกมันจะเป็นธาตุดินนะฮะเพราะดินจะแพ้พืชนะฮะ นะผมก็ต้องหาตัวเลเวลสูงๆนะฮะพวกเลเวลเจ็ดแปดเงี้ย เฮ้ยเนโกออนไว้ ชาแลมลาแคมแมมลาแคมแมมลานะแคมแมมลาอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวชิบหาย สตอลาเป็ด คิดจะสู้กับแองกี้เบิร์ดของข้าได้หรือไม่มีทางอ่ะ แองกี้เบิร์ดมาแล้วครับ ตีจิมเมโจได แม่งไม่ตายอ่ะ โอ้ยแม่งพ่นยายใส่ <laughs> ขอ stop แป๊บนึง กลับมาเข้ารายการกันอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่าเนโกะกลายเป็นแปลงร่างเป็นคนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากเป็นปิกาจูนะฮะ <laughs> เนี่ยอยู่ข้างหลังว่าป๋าเนี่ยเนี่ย เนี่ยทำหน้าตาแอมเบลใส่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นั่น เนี่ยเห็นไหมเจอ monster เลยชิเมโจได เลเวลสี่นะฮะ อ่า เอาแองกี้เบิร์ดออกมา <laughs> ป้าป๋าป้าป๋าไม่ผิดใช่ไหมให้เรียกมันอิงกี้เบิร์ดอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ก็นกอะที่ป้าป๋าใช้อะเลเวลสิบอะ อิงกี้เบิร์ด เนี่ยลูกตามหลังป้าป๋าอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยคอยจับผิดป้าป๋าอยู่เรื่อยเลยเนี่ยเนี่ย
ก็ป้าป๋าชอบหลังเช้านี่
เนี่ยชอบตามหลังป้าป๋าเห็นไหมเนี่ย
ใส่กูตัว
<laughs> แล้วตัวเขียวอะตัวขาวสลับเขียวอะ <laughs> ยังมีความเป็นปิกาจูอยู่ปะเนี่ย อ้าวลืมไปจะจับ monster มาดู เดี๋ยว save ก่อน เอาไปเล่นเปล่าลูกเผื่อว่าง
ไม่เล่น
ๆเล่นไม่เป็นในดีท่า
ใช่
<laughs> ใครที่ต้องใครที่ต้องการอยากเล่นนะฮะเนี่ยผมโพสต์ด้านล่าง description นะครับห้ามถามนะครับว่าผมโหลดมาจากไหนนะครับให้โหลดด้านล่าง description คลิปนะครับจริงไหมลูก
ไม่จริงป้าป๋าอ่ะ
ทำไมลูกเป็นคนอย่างนี้ ตีตายเลย อาบน้ำยังยัง
ค่ะทำไมยังเช้าอยู่เยอะ
อาบเพอะ
ค่อยอาบก็ได้
ตัวเหม็น เฮ้ยเอาแล้ว
ไม่เห็น
เอาแล้วเอ็งกี้เบิร์ดจะตายแล้วไม่
ไปเลย
เอาลูกออกมาออกมาสู้
นะ
เอาลูกออกมาแล้ว <laughs>
จ้ะ
อ่ะลูกป้าป๋า ลูกจะโจมตีหรือป้องกัน
หนมนี้เอาไปใส่
ฮะ
ยำยำยำกินหนมหยอก
เนโกจ้างฆ่ามันเลย <laughs> ลูกฆ่ามันอะ <laughs> เพิ่มเลยก่อนเดี๋ยวตาย เอ้ยไม่มียาชิบหายไป ไอ้นี่ก่อน อะไรนะ ลืมชื่อแล้วโรงพยาบาลชื่ออะไรวะ ไปฮิวก่อนไปฮิว Pokemon มาสเตอร์เจอแล้ว นะฮะ โอ้ยขี้มูกไหล
แล้วอ่ะ
<laughs> ฮะ อะไรอ่ะ
อะไรมาเรียกขึ้นมา
ไหน อะไรขึ้นมาอ๋อแอนตี้ไวรัส ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแอนตี้ไวรัสไม่เกี่ยว อ่ะลูกเรารักษาลูกเสร็จแล้วคุยกับลูกหน่อยดีกว่า เนี่ยลูกผู้ชอบปิกาจูอ่ะ
จ้าเจ้า
เนี่ยลูกตามหลังป้าป๋าไม่ยอมปิไม่ยอมหนีไปไหนเลยเนี่ยดูนี่ใส่ตูดด้วย <laughs> เนี่ยเนี่ยออกมาจากเมืองแล้วตัวเขียวแล้ว เอาลูกไปตีเวลกัน เนี่ยเดินใส่ตูดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
งำงำงำ
วิ Angry Bird อ่ะ Angry Bird ปะทะ Angry Bird ไม่ตายอ่ะ ลูกแปลกปะ ป้าป่าเลเวลสิบตีเลเวลสี่ไม่ตาย
ไม่แปลกเนาะ
เอาไม่แปลกยังไง ไม่แปลกยังไง
ไม่แปลกก็คือไม่แปลก
อุ้ยเลเวลหกเจอเลเวลสิบ Angry Bird จงออกมา
ไปเลย
ยังไม่ตาย โอ้โหเหลือครึ่งหลอด Sand Attack ข้าไม่สงสารเจ้าหรอก นี่แน่ ไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวเอาลูกออกมาสู้ต่อเลย เฮ้ยมันใช้ Sand เฮ้ยมันใช้ Sand Attack ทำให้เราเศร้า no อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ก็ซิล่าจงออกมา ตัวอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ้าวโจมตีไม่ได้ no โดน Sand เศร้า Attack ตียังไง เฮ้ยตีไม่ได้ ลูก ลูกคือความหวังเดียวของของป้าป่าแล้ว จงออกมาเนโกะจัง จงออกมา ชิบหายแล้วไง ลูกโดนแซนเศร้าแล้ว no ตีมันฆ่ามันลูกฆ่ามัน อ้าวตีไม่ได้ อ้าวโดนแซนเศร้ากันหมดเลย เอื้อตาย ลูกกอบกู้โลก เฮ้ยไม่ได้ซื้อฮิวอ่ะ ไป Pokemon เซ็นเตอร์ เออ Pokemon เอ้ยเซนเออ Pokemon เออเออเซ็นเตอร์ถูกแล้วเออ ก็ปวดหัว เนี่ย <laughs> ลูกเดินใส่ตูดลูกไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย เนี่ย เปลือยเปลือยกาย
อะไรใส่พอ
เหรอ
แต่จะไปก็ตัว
นั่น เอาลูกมารักษาก่อน ดูที่เป็นมะเร็งเปล่า
นะ
<laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ปิกาจูแล้วก็ Pokemon ตัวอื่นๆไม่เป็นมะเร็งค่ะ ขอขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ ดีครับ <laughs> ไม่เป็นมะเร็งก็ดีแล้วลูกเอ้ย <laughs> เดินใส่ตูดอะสะบัดหางด้วย
น่ารัก
หน้าข่มขืน
อะไร
<laughs> เลเวลเลเวลอะไรขอเยอะๆขอเยอะๆแม่งเลเวลสี่ Angry Bird ตีแม่ง โอ้ แมทเทิลพุท เฮ้ยไม่ชาวล็อกเฮ้ยไม่ใช่แมทเทิลดิเมเมมีมีต้าอะไรอะชื่ออ่านก็ยาก ได้ยินเสียงเกมด้วยเหรอ
ได้
เอาได้ยินได้ไง
ใส่หูฟัง
อะไรตึ๊ดตึ๊ด ลูกจะไปปั่นจักรยานเหรอแล้วใครซ้อนท้ายอ่ะ
ก็เดินพับก็ปากไป
อ้าว <laughs> เออโน ก่อนป้าป่าจะปานคงยังยางแบนก่อนแน่นอน <laughs> หมายถึงยางแบน เลเวลอะไรโหเลเวลสามเองอะจับดีไหมลูกตัวเนี้ย หรือไม่จับตีเอานี่เลย
มาทำอะไร
เอาไปสู้ไง ป้าป่าต้องหาตัวพืชเลเวลสูงๆหน่อย วิ่งวนชาลีบิลลีบิลลอจะกินมาลอไม่ลอเฮ้ยมาม่าไม่ใช่ปลาร้าเออ
ถ้าปากจะกินปลาร้า
กินไม่เป็น
ข้าวข้าวผัด
ป้าป่ากินไม่เป็นป้าป่ากินแต่ลาบน้ำตกเป็น
เที่ยว
ครับส้มตำก็เป็น
ยำ
เฮ้ยตัวนี้จับตัวนี้จับตัวนี้จับจับครับจับเลเวลหกจับครับ ป้าป๋าจับแล้วนะ ติดติดขอให้ร้องติดติดเถอะติด พองตาย เจ็บ อ่าขอบโต๊ะบาดมือ
ใช่
โน เฮ้ยเฮ้ยยังมีโอกาสจับได้เว้ย เฮ้ยจะจับอะ ผมโปเกบอลเหลืออันเดียวแล้ว นี่ ติด ไม่โปเกบอลมาแล้วต้องฟื้นใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โดนแซกแอคแท็กไปแล้วจะตะซึ้ง โจมตีไม่ได้ โดนแซนแอคแท็กหรือเศร้าแห่งหรือการโจมตีแห่งความเศร้า ลูกทำไมไม่ออกไปสู้อะลูก อุ้ยลูกยิ้มให้ด้วยดูดิ
ปิกาจู
เนี่ยลูกยิ้มให้ป้าป๋าอยู่เนี่ย และบอกป้าป๋าว่าสามารถนอนดึกได้นะคะ
ไม่ได้
ก็ลูกบอกอยู่เมื่อกี้เนี่ยแมปแมป
ไม่ได้บอก
อะไร เฮ้ยชิเมโจได วันนี้ไม่มีทำแล้วนั่งเล่น Pokemon เนี่ยอะ ปิ้วปิ้ว งำงำ ผมต้องเก็บอ่า เลเวลของ Angry Bird นะฮะ เพราะว่าต้องเลเวลสูงๆหน่อย ตึงๆอะไร ตื้อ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  เย้เลเวลสิบสองเลย Angry Bird
แองกี้เบิร์ด
<laughs> ที่จริงมันชื่อพิงเกลลูกเอ้ย แต่ป้าป่าชอบเรียกว่า Angry Bird แปลกปะล่ะ งงปะล่ะ
ไม่
ทำไมต้องงงดิ งงหน่อยเหอะ
ไม่เอา
งงหน่อยเหอะขอร้อง
ไม่เอา
เดี๋ยวใครมาคอมเมนต์อะไรเนี่ย อ่านก่อนแป๊บนึง
คุณที่งาน
กดไลค์ เอากดไลค์แล้ว เออ
อะไร
เปิดตั้งแต่ตั้งแต่ตีห้าแล้ว อ๋อ โอเค เล่นเกมต่อ เอ้ย โปรแกรมไม่เอา ไม่เปิด โอเค แล้วก็มาที่ Pokemon กันต่อเลยนะ เดี๋ยวขอ stop แป๊บหนึ่ง กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่ผม stop ไปก็คือผมจะพักแล้วก็จะจับไอ้ตัวหนอนมาให้ได้นะครับ โอเค ผมก็จับมาได้แล้ว ตั้งชื่อตัวนี้ชื่อว่าลีดีลูก แคนนอน โจ แคนนอนเหรอ เอาเนี่ย เอาจริงดิ เอาแคนนอนนะ
ฉันมันเป็นหนอน
เดี๋ยวแคนนอนเขียนไง
ถูกแล้ว
<laughs> ถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
แน่ใจ
แม่
เอาให้ชัวร์
อืม
ชัวร์นะ เอาพิมพ์ เออ ถูกแล้ว
บอกแล้ว
แคนนอน แคนนอน <laughs> โอเค พาแคนนอนไปโรงพยาบาลก่อน ไปตรวจมะเร็ง น่ะ แคนนอนมาอีกแล้ว <laughs> no ตีแคนนอนเลย นี่ เอ้ย ไม่ใช่แคนนอนนี่ มันเป็นหนอนธรรมดา
ไม่ก็ได้
แคนนอนอยู่ในกับเรา เอ็งกี้เบิร์ดมาอีกแล้ว คิดจะสู้กับเอ็งกี้เบิร์ดของข้าได้หรือไม่มีทาง
ไม่แน่นะ
เหรอ ทำไมไม่แน่
ป่า
กลัว
ไม่แน่อาจจะสู้ได้
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ อ้าว ตายแล้ว
เย่ level up แล้ว
ดาดาดา
แบแบบแล แลมแลมแลชิปนี่ ไหนดูแคนนอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่ แทบไม่เหลือ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องพาแคนนอนไปเก็บเวลอีก เฮ้ย save ก่อน save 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 เพื่อความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินนะครับ อุ้ย เจออีกแล้ว เอ็งกี้เบิร์ตี ปลีดหมดหลอด พาลูกกับแคนนอนมาตรวจมะเร็ง พยาบาลครับมาตรวจมะเร็งหน่อยครับพยาบาลตรวจมะเร็งหน่อยครับ คือว่า Pokemon ผมไม่รู้เป็นมะเร็งหรือเปล่าครับช่วยตรวจรักษามันหน่อยครับ โอเคค่ะเราจะรักษานะคะ
ปิกาจู
โอเคค่ะกำลังตรวจหามะเร็งนะคะ ตืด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  เขาแสดงความยินดีด้วยนะคะปิกาจูคุณท้องค่ะฮะ
ฮะ
วงเล็บไขมันเยอะไป โอเคเราจะตัดนะฮะขอตัดตอนที่ไอ้หนอนเลเวลเยอะๆหรือไอ้แคนนอนนะฮะตัดก่อนหรือ stop นั่นเองนะฮะ